โอ้ย ขอนหมานเฮายังไงก็หมานเหมือนเดิมเนาะ เพิ่งนะ งามงามพ่อแม่พี่เฝ้านี่ มื้อนั้นแพทมาเห็นไว้น้อยๆ หนึ่งได้ เออ พี่นะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ไป นี่อีกหน่อยนึง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาอีกแล้วจ้า MADAM HED MUSHROOM พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดนางรมอีกแล้วจ้า <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็สิพาเก็บเห็ดนางรม มันมีเห็ดหยังเก็บก็พาเก็บเห็ดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องจ้าเนาะจ้าเนาะ เห็นแล้วย่างมาแป๊บเดียวเห็ดลัก บ่แม่นลักออก เห็ดออกมาเรื่อยๆ เฮาได้เก็บอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปม่วนไปฟินนำกันเลยเด้อจ้าเด้อ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้โอ้โอ้ นี่ เขาก็เล่นไปแน่ละละ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น โอ้ย เอาไปให้หมู่เวียดนามพ่อแม่พี่น้อง ฮู้จักอยู่ เพิ่นว่า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มีแต่ทากได้นั่น นั่นน่ะ แล้วเป็นเสือนอนกินเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เธอ โอ้ย นั่นน่ะน่ะ โอ้ย เอาไป ว่าสิว่าเอาไว้ให้เรากินซะ แต่ว่ามันก็เก็บได้อยู่เนาะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ที่เฮาจ่งไว้ มื้อวานนี่บ่มาเบิ่ง เพราะว่าแพทคิดว่าสิจ่งไว้ให้ลาวใหญ่ก่อนค่อยมาเก็บ ทากเล่นแบบ เพราะว่ามัน มื้อวานนี่เฮ็ดหยัง มื้อวานนี่ออกกำลังกาย มื้อวานนี่ตัดต่อคลิปอยู่บ้าน <laughs> มื้อวานนี่บ่ได้เฮ็ดหยังเลย มาจอบเบิ่งมื้อนี้ โอ้โห มันก็ใหญ่ให้อยู่จ้ะ แต่ว่าเจ้าที่เพิ่นก็เล่นคักเนาะ ทากแหม บ่เป็นหยังจ้ะ เอาได้คือเก่า เอาได้เหมือนเดิม ฝนตกห่ำจังซี่เนี่ย เอ้ย ทากออกดีเป็นตาหน่ายเลย มีแต่ฮอยเพิ่น โอ้ย ใส่ถุงมืออยู่ บ่ต้องเสียวมาดาม หาลางเทื่อย่านไปจับไปถืกตัวใหญ่ๆ เห็นไหมพี่น้อง ถ้ามามื้อวานนี่สิงามเนาะ สิอ่อนๆ งามๆ เลย บ่เป็นหยัง นี่ก็งามคือกันล่ะ ตัวนั้นเอาไว้ซะ ฮอยลาวกินคักแล้ว เอาไว้ให้ลาวกินต่อไป เอาไปฝากหมู่เอ้ย แบ่งกันกิน ได้กินทุกคน ทั้งหมู่คนไทย ทั้งหมู่คนจีน ทั้งหมู่เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ได้กินเบิด <laughs> ได้กินเบิดประเทศ <laughs> มีแต่โปแลนด์น่ะบ่ได้ให้เขาเจ้า เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเขาฮู้จักบ่ เพราะว่ามีนางหนึ่งเพิ่นเห็นในแฟนเพจแพท ช่วงนี้ MADAM HED บ่ได้อัปเดตในแฟนเพจเด้อ มันเข้ายังบ่ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง สิเฮ็ดอยู่ก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ สิชวนน้องบอลน้องพลอยเฮ็ดอยู่จ้ะ สิกู้อันเก่าคืนมา เพราะว่าแฟนเพจแพทคนติดตามหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยอยากกู้กลับคืนมาจ้ะ ได้หลายเติบเนาะ งามอยู่ ก็สวยก็หยังอยู่จ้ะ เฮ้ย นี่ทาก โอ้โห พุ้นนะ นอนเฝ้าเลยเห็นบ่ จะแม่นลาวคักกะยังว่า จะแม่นเจ้าเล่นเห็ดข่อยคักเนาะ ทากเอ้ย เจ้าเล่นคักเล่นแน่ แบ่งกัน บ่แม่นพ่อแม่พี่น้องลางคนที่อยู่ <laughs> เดนมาร์กว่า เขียนมาคือบ่ตอบ ตอบบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองไทยล่ะ บ่แม่นทางแต่ทางเดนมาร์ก ทางใดก็คือกัน <laughs> มาดามไม่ได้ตอบเพราะว่าเข้าไม่ได้จ้ะ เพจยังเข้าไม่ได้ ใส่ได้อยู่ เห็นอยู่เด้ ที่พ่อแม่พี่น้องเขียนคอมเมนต์มาจั่งซั้นนะสิ อันแนมเห็นมันแจ้งเตือนอยู่ เบิ่งติล่ะ ทากพุ้นนะ พุ้นนะ เต็มอยู่พี่น้องพุ้นนะ อุ้ย มันจะโตใหญ่ๆ บ่ถ่ายดอก เพราะพ่อแม่พี่น้องลางคนก็สิย้านก็สิขี้เกียจเนาะ แต่ว่าอันนี้งามอยู่ได้อล่ะพี่น้อง อันนี้สวยๆ จ้า โอ้ย สวยๆ ค่ะ อันนี้สวย ทางใต้พุ้นอีก ฝั่งพุ้นอีกก็เด้อพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็มีอีกจ้ะ มาเก็บกันเลยนะคะ มื้อนี้มาดามบ่ได้ไปไกล เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งก็บ่ได้ไป ไปเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ฝนก็เริ่มตก บ่แม่นมันเริ่มอ่อนแล้วบ่ เฮาบ่มีเวลาไปจ้ะ ไม่มีเวลาไป เพราะว่าแพทสิ โอ้ย นั่นหล่น แพทสิรอส่งอันลูกไปเฮ็ดใบขับขี่เด้อจ้ะเด้อ รอส่งน้องพลอยน้องบอล ส่งเพิ่นไปหาคุณครูเรียนสอนขับรถจ้ะ เพราะว่าเฮาก็ต้องรับผิดชอบแหน่หน่อยหนึ่ง สิให้แต่แฟนแพทก็บ่ได้เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดงานคือกันจ้ะ แต่ว่าคันเสาร์อาทิตย์นั่น หน้าที่ลาวอยู่ คันแพทออกป่า คันลาวบ่ไปนำอะนะ คันสมมุติว่าแพทออกป่าหรือว่าลูกสิไปไส สิต้องให้ลาวอยู่ เพราะว่าคันไปเบิด มันไปนำกันเบิด สิบ่มีคนอันนี้ลูก <laughs> รับส่งลูกนี่จ้ะ สิจ่งไว้แหน่จักหน่อยก็เอาไว้ให้ทากเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่ ลาวนอนนะ ตรงติดขอนหน่อยๆ นึกว่าสิบ่ได้เก็บ งามๆ แล้ว นึกว่าทากเล่นเบิด ยังไคอยู่ ยังมีอยู่จ้ะ นี่ เอา ไปเอาฝั่งนั้นเนาะ ถือว่าสวยงามนะจ๊ะพี่น้อง นี่ ถือว่างามอยู่จ้ะ แล้วก็เล่นคักเติบอยู่ แต่ว่าก็งามอยู่ งามงาม ถึงลาวสิเล่นก็ได้ เปีย โอ้ โอ้ มันตัวนี้เป็นช่อ <laughs> โอ้ นั่น โอ้ย หล่น จ้ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาอยู่บ้าน เดี๋ยวสิบ่ทันไปส่งลูก แต่ว่าน้องหวันเพิ่นพามาดาม พาแม่ไปเลาะเบิ่งป่าเห็ดมาแล้วเด้ ที่เพิ่นเคยไปกับครู มันบ่ออกดอกพี่น้อง เพิ่นว่าหนูเคยมากับครูเนี่ย เพิ่นว่า เพิ่นพาแม่ไปเลาะเบิ่งจ้ะ ก็กลับมาบ้านเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกกินแล้วก็ออกมานี่ล่ะ ออกแล้วก็เดี๋ยวก็สิได้พาลูกออกไปหาคุณครูสอนขับรถ โอ้ยนั่น อุ้ย อยากหล่นแฮงเนาะ หล่นก็หล่นไป ให้เพิ่นกินนำ พอถากหลายซะเหลือเกินพุ้นน่ะ ให้ลาวกินนำแหน่ บ่ไปเก็บเอาดอกบัดนี้ เพิ่นน่ะ เห็นบ่ ลาวกำลังกินอยู่เลย เห็นบ่ แย่งทากกินคักมาดามเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย ขอนหมานเฮายังไงก็หมานเหมือนเดิมเนาะ เพิ่งนะ งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นลาวงาม เออ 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 นี่ แตกว่าสลับมาดามเอ้ย เก็บชิ้นเล็กชิ้นน้อยก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บตัวแม่ เนี่ย งามกระดอ เพีย พูน สวยงามจริงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อบัดนี้สิพาเก็บช่อนี่ละเด้อบัดนี้ โอ้ ได้เป็นช่อเลยจ้า เอ้ย ตัวนี้หล่นต้องเก็บนะ <laughs> บ่มีทากขากินดอกมั้งนะ จ่งไว้ น้อยคักโพดตัวนี้ซะละ ก้มลงมาก็สิเต็มอาดญาดอยู่ซะละ บ่แม่นจ้ะ คิดไปเอง ฝันไป อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณนะ คักคักคักเนาะ เปีย เฮ้ย เบิ่งดอกน้อยๆ แล้วเด้อ ดูดอกเล็กๆ เขาสิพี่น้องขา เร่งทำเวลาหน่อยเด้อพี่น้อง พุ้นนะ เพราะว่าย่านไปส่งลูกบ่ทันจ้ะ <laughs> มาดามเก็บฟ้าวจักหน่อยหนึ่งเด้อ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเวลาบ่พอเนาะ เวลาบ่พอทำมาหากิน นี่เบิ่ง โอ้ย เริ่มเฒ่าแล้วตัวนี้ ก็บ่เฒ่าปานใดดอก มันถืกฝนซื่อๆ เนาะ เอาได้อยู่ ไปเฮ็ดแหนมเฮ็ดเหนิม เพีย โอ้ย โอ้ย เพีย บักอย่างงามหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง งามคักเนาะ จัดการเก็บเลย นี่ นี่ สุดยอดอีหลีจ้ะ เพีย เฮ้ย เฮ้ย ดอกน้อยๆ ไหม ดูนะ งามคัก เห็นดอกน้อยๆ เพียบเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเฮาสิได้มาเก็บแล้วบ่ ทากสิเล่นเบิดก่อนบ่ เพีย เฮ้ย โพดโพแล้ว หล่นลงดินบ่เอาเด้อ เอาไว้ให้ทาก <laughs> แล้วแต่อารมณ์มาดาม พุ้นน่ะ ทากนอนเฝ้าอยู่เห็นบ่ โอ้ย นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟ้าวเก็บก่อน <laughs> เวลา มาดามเวลา อุ้ย ตัวนี้เก็บไปเลยแหละเนาะ แต่ความจริงถ้าจ่งไว้เนี่ย มันสิงามคักเด้อพี่น้อง คันจ่งไว้มันสิเป็นคือตัวนี้นี่ เห็นบ่ นี่ แต่ว่าพุ้นน่ะ อุ้ย ทากนอนเฝ้านี่ มื้อนั้นแพทมาเห็นไว้น้อยๆ หนึ่งเด้ พี่น่ะ อุ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ไป นี่อีกหน่อยนึง นี่ มันเฒ่าแล้ว เกือบเฒ่าแล้วจ้ะ นี่ แต่ก็ใส่ได้อยู่ ตัวนี้เอาไว้ก่อน เอาตัวนี้เอาได้อยู่ มันสิขึ้นมาให้เฮาได้เก็บอีกหลายอยู่ อุ้ย พุ้นน่ะ ในมุมมันพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด ตัวนี้เอาก่อนละ ขออนุญาตเก็บก่อน โอ้ย หน่อยคักบ่ โอ้ย สิเหี่ย แฮงฟ้าวมาแต่อันนี้ พุ้นน่ะ เป็นเต็มๆ อยู่น่ะ อุ้ย ฮอยลาวเฒ่าถิ่มแพทบ่เห็นพุ้นน่ะ ข้างในพุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งขอนนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ทันเคยเกิด เพิ่งเกิดเด้อนี่ แต่ว่าเฒ่าแล้วเด้อนี่ เนี่ย คิดว่าเฒ่าแล้ว บ่เก็บเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ลาวเฒ่าแล้วล่ะ นี่ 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 โอ้ย เดี๋ยวเฮาค่อยมาเก็บอันอ่อนๆ เพิ่นกำลังสิเกิด บ่เคยเกิดเด้อจ้ะ ขอนนี่ หาก็เกิดนี่ล่ะ หั่นน่ะ อ่อนๆ กำลังสิขึ้นมาใหม่ เอาฟ้าวเกิดขึ้นมาหลายๆ เด้อ เดี๋ยวขึ้นไปแนมมันเทิงๆ ก่อน เวลามันมีอีก เวลาอยู่ฝั่งพุ้น ว้าย อีหลี สาบลาบอยู่พี่น้อง เบิ่ง แต่ว่าเฒ่าแล้ว เฒ่า เฒ่า นี่ ลักเฒ่าแล้ว <laughs> โอ้ย นั่นน่ะ เฒ่าได้น่ะ นี่ ยังสิค่อยอ่อนนี่ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเก็บ เดี๋ยวมาดูใหม่ พ่อแม่พี่น้องไปส่งลูกมาแล้ว เนี่ย เบิ่งขนาดเก็บฟ้าวๆ <laughs> ก็ยังเกือบ คันเป็นกะต่าน้อยร้อยล้านก็สิเต็ม นี่กะต่าใหญ่ มันก็เลยบ่เต็ม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมานคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มา พามาเฮ็ดความสะอาดแล้วก็สิไปหาอาบนึ่งอาบน้ำแล้วจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดความสะอาดเห็ดกันเลย ตัดขาตัดตีนไปเลยเนาะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนนี่ ไกลไปบ่พี่น้องเอ้ย เห็ดฉ่ำๆ เลย เพราะว่ามันถืกน้ำเนาะ ถืกฝน เห็ดก็เลยสิเป็นในลักษณะนี้แหละจ้ะ นี่ ถ้าเบิ่งเด้อ บีบน้ำพุ้นนะ น้ำเต็มเลย เด็กน้อยมาเข้าค่าย มาเล่น แถวหลังบ้านมาดาม มันเป็นลูกเสือ หลังบ้านแพทนะ ตะกี้แพทเคียดให้เขาว่าซั่น ลูกเฮาย่างไป เขาว่า บ่ให้ย่างมาเด้อแถวนี้ว่าซั่น มันเป็นมื้อที่เขามาฝึกอะแม่ <laughs> เพิ่นด่าน้องบอล น้องบอลกับน้องพลอยเขาย่างลงไปเล่นเนาะ ตั้งแต่สมัยเพิ่นมาอยู่เดนมาร์กใหม่ๆ จ้ะ ทางแม่นี่ซูนให้เขาหึบๆ อาบน้ำแล้วก็สิออกกำลังกาย ความจริงมันต้องออกกำลังกายก่อนอาบน้ำเนาะ แต่ว่ามันเฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้พี่น้อง แพทออกป่ามามันคัน แพทต้องอาบก่อนจ้ะ อันใดก็ต้องขออาบน้ำก่อนล่ะ ก็เลยเฮ็ดเห็ดเสร็จแล้วค่อยไปอาบ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ค่อยอาบอีกรอบหนึ่ง มันคันเด้พี่น้อง ออกป่านี่บ่ได้เด็ดขาดเลยแพทนะ ไปให้หมู่ หมู่ดีใจว่าซั่นพี่น้อง ดี แพทก็ดีใจคือกัน มีคนซอยกิน ว่ามันเห็ดมันหลายเนาะ เฮากินบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกงมื้อนั้นหม้อบักใหญ่หนึ่ง สำหรับแพท เห็ดนางรมแพทว่าแกงนี่แซ่บที่สุดเลย แต่มื้อนั้นลาบกะแซ่บ ทรงแซ่บอยู่เด้อ ลาบปนกับเห็ดอื่นเนาะ เสียงเด็กน้อยไหม เพิ่นเล่นกันพู้น เอ้ย คือคักแท้ พ่อแม่เอามาถิ่มไว้ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็มารับ ถ้าเห็นรถจอดระเนระนาดเต็มอยู่ อันหน้าปากซอย ถ้ามื้อใดที่เขามีอันลูกเสือเนี่ย รถจอดเต็มเลย จอดเป็นแนวเป็นแถวเลย ขวางทาง <laughs> ซอยน้อยๆ แต่ว่าหน้าปากซอยพุ้นดอกเขาจอด เข้ามาในซอยมันจอดบ่ได้ดอก มันบ่มีหม่องให้จอดดอก มันเป็นซอยน้อยๆ หนึ่งบ้านแพทนี่ งามเลยเนาะพี่น้อง เห็นนำอยู่บ่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปนั่งโต๊ะหลังบ้าน ขี้คร้านอันยกนั่นยกนี่ ก็เลยเอาจั่งซี้เลย ลงจากรถได้ก็เลยจัดการเลยจ้ะ ขี้คร้านย้าย ปกติก็สิพาไปนั่งเฮ็ดอยู่หลังบ้านเนาะ อยู่โต๊ะ อุ้ย เบิ่งช่อนี่ พุ้นนะพี่น้อง เจ้าเบิ่งพุ้นนะ แมงกำลังไชกินอยู่ แมงกำลังกิน ถามยายจอยแล้วสิเอาไปให้อันพี่ละไมบ่ แจกแบ่งๆ กันไปเนาะ ให้พี่ละไม ให้พี่สุวรรณหมู่นั่นล่ะ ญาติพี่จอย แพทก็เคยเอาไปให้เพิ่นอยู่อันพี่สุวรรณนะ ปีกายเนี่ย เอาเข้าไปให้ลาวอยู่ ปีนี้บ่ได้เอาเข้าไปเลย ปีนี้มีแต่ให้พี่จอยเอาไปแจก เพราะพี่จอยบ้านเพิ่นอยู่ไกลกันหั้นนะ เพิ่นได้พ้อกันดู แพทเนี่ยบ้านอยู่ไกลเพิ่นจ้ะ เพียงามเนาะพี่น้อง ก็งามก็หยังอยู่เด้ล่ะพุ้นน่ะ ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ สวย เสียง <laughs> เสียงเด็กน้อย วิดวัดวิดวัด <laughs> เสียงเพิ่นเล่นกัน งาม ตัดเสร็จแล้วก็สิได้เอาขามันโยนถิ่มไว้แถวๆ หลังบ้านนี่ล่ะ บ่ได้ว่าให้เกิดเด้อ เอาไว้ให้ทากกิน บ่เกิดดอกพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ได้ มีพ่อแม่พี่น้องแนะนำมาว่าเอาขาตัดถิ่มโยนจนว่าล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดอันได้เบิ่งคลิป เฮ็ดอยู่เด้อ ว่ามันบ่เฮ็ด แต่เทิงเห็ดเผิ้งเห็ดหยังนั่นล่ะ เห็ดเผิ้งเห็ดหยัง เห็ดมันปอกมันปูมันบ่ออก ออกอยู่มันออกบ่หลาย ตัวนี้ขี้ลาย เอา ขี้ลายหลายก็บ่เอาดอก เอาไว้ให้ทากกิน เดี๋ยวโยนไปให้ทากกิน นี่งามขนาดเลยตัวนี้ ฟินๆ หมานๆ คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็ทนเบิ่ง มีอันใดเก็บให้เบิ่งก็เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเนาะจ้ะเนาะ โอ้โห เบิ่ง ช่อนี้ พุ้นนะ พุ้นนะ งามขนาดเลย ลูกกะ 3 ทุ่มพุ้นล่ะ ค่อยสิได้ไปฮับเพิ่นพี่น้อง น้องพลอยน้องบอล เพราะว่าเขาไปเรียนสอบข้อเขียนอันขับรถอยู่จ้ะมื้อนี้ ก็สิเรียนของเขาไปเรื่อยๆ ถึงเวลาเดี๋ยวให้สอบจริง เดี๋ยวครูเขาก็ให้สอบ ไปให้สอบ พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้อง ทากเล่นกะพ้องกัน ฮอยทาก แข้วทากกัดกิน มาดามว่าสิเฮ็ดแหนม พันได้เฮ็ดอยู่ บ่ทันว่างอยู่ ห่วงแต่นำเห็ดนี่ล่ะ มื้อใดเลิกงานแล้ว ลางเทื่อคันบ่ได้ไปส่งลูกส่งเต้าก็ออกไปป่าเห็ดเผิ้งพ่อแม่พี่น้อง ไปหาลางเทื่อก็ได้ ลางเทื่อก็บ่ได้เนาะ เบิ่งติล่ะ อ่อนๆ งามๆ เลย อ่อนสวยๆ งามๆ เลยจ้า พู้น โอ้ย นี่งามคักพี่น้อง นั่งยองๆ หลายก็ปวดขาแล้วล่ะ นั่งตัดจังซี่นี่หอมหอม มาเอาช่อยักษ์ใหญ่กันพ่อแม่พี่น้อง ช่อยักษ์ใหญ่ของเราเนี่ย ตัวใดที่มันดำๆ ก็บ่เอาละเด้อ มันดำ มันเปื้อนอันนี้จ้ะ พุ้นนะ พุ้นนะ ดำตัวนี้ล่ะนี่ ตัวที่ไต่แนบๆๆ อยู่นี่ล่ะนี่ ตัวนี้เอาอยู่นี่ ปัดออกเอา พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ อุ้ย สั่นๆ ออกแน่ เพราะว่าหยัง แมงทั้งนั้นเลย แมงนี่ แมงดำๆ นี่ พุ้น งามขนาดเลย เป็นช่อ เป็นช่อเนาะ อุ้ย พุ้นนะ ฝาใหญ่ๆ ซะละ ไปละตัว เด็กๆ <laughs> บ่ได้ยินเสียงแล้วจ้ะ ไปละมั้ง เด็กๆ ไปแล้ว ดอกน้อยๆ เพิ่นยังหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าสิได้กินแล้วดีบ่ เพราะว่าหยัง ถ้าฝนตกจังซี่น่ะ คือแพทบอกหั่นล่ะ ทาก ทากชุ่มๆ เด้อพี่น้องเด้อ ฝนตก ทากฮ้ายฮ้าย อากาศซุ่มๆ แล้วออก แต่ว่าคันอากาศร้อนๆ แห้งฮ้อนคักก็บ่ออก หนาวคักก็บ่ออก แต่คันอากาศซุ่มๆ นี่ โอ้โห สุดยอดเลย ทากออกดีคัก นี่ จ้ะ ไล่แมงออกก่อน แมลง แมลง อุ้ย งามสุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า จะแล้วแล้วล่ะ บ่มีมื้อใดบ่หมาน หมานหน่อยหมานหลาย แต่เห็ดมื้อนี้ก็สิบ่ค่อยคักปานใด ก็งามอยู่ แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นว่า เพราะว่ามันบ่อันนี้นะแหมพี่น้อง มันบ่แห้งเนาะ ถ้าเราแห้ง เห็ดแห้งๆ มันสิแนมงามกว่าเห็ด นี่มันชุ่ม มันฉ่ำน้ำ แต่บ่เฒ่าเด้อจ้ะเด้อ อีกขอนสุดท้ายที่แพทไปถ่ายนั่นเฒ่าอยู่ นั่นแพทไปบ่ทันเพิ่น ก็ขับรถผ่านเกือบซุมื้ออยู่เด้ เผลอวันสองวัน มื้อสองมื้อก็เฒ่าแล้ว จักอีหยัง บางเทื่อเฮาแนมบ่เห็นเพิ่น เพิ่นน้อยแหม เฮาขับรถผ่านเนาะ บัดนี้เฮาเข้าไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ลาวกำลังเกิด มื้อสองมื้อละผ่านไป ลาวก็ใหญ่ไว ตอนเก็บม่วนม่วนมันมันไวไว ตอนเฮ็ดความสะอาดนี่มันช้าเติบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าเฮ็ดหยังก็ได้ เพราะว่าตอนเก็บเนี่ยเฮาก็ดึงเอาดึงเอาเนาะ บ่ต้องเสียดายขาเพิ่นเด้อพี่น้อง สิว่ามาดามตัดขาออกหลาย ไม่ต้องเสียดายนะจ๊ะ มันติดไม้ติดหยังเนาะ มันดำ ตัดถิ่มเลย บ่ตัดถิ่มตอนนี้ เฮาไปเฮ็ดกิน เฮาก็ได้ตัดถิ่มคือเก่า ตัดไปให้เลย เรียบร้อย ถ้าสมมุตินี่ ต้นนี้ว่า มื้อนี้ว่าเฮ็ด มื้อนี้ว่าสิให้พี่จอยเอาไปให้พี่ละไมกับพี่สุวรรณเด้อจ้ะเด้อ ไปแบ่งปันกันกิน ไปทางใดบุยายจอย บ่แม่นลาวขึ้นป่าใกล้ๆ บ้านลาวบ่ มีต่างคนต่างมีป่าอยู่ใกล้ๆ เฮือนตะของ <laughs> มาดามก็มีป่าเห็ดนางรม คุณเอนจอยก็มีป่าเห็ดเผิ้ง ถ้ามันบ่เกิดหลายอีหลีก็บ่ได้ไปเก็บนำกันดอกพี่น้อง มันก็ให้ลาวเก็บไป <coughs> เพราะว่าเห็ดเกิดหน่อยๆ ไปนำกันก็สิบ่พอกันเก็บเนาะ คือจั่งเห็ดนางรม ถ้าหลายๆ แพทคอยโทรบอกลาว ถ้าลาวบ่ได้มาแพทก็เก็บเองซี้นะ ถ้าน้อยๆ ก็บ่ได้โทร แพทเก็บเอง คันลาวถืกจังหวะว่างลาวก็ได้มา บ่ถืกว่างลาวก็บ่ได้มาจั่งซี้แหมพี่น้อง โอเคจ้า พี่น้องจ้า เป็นจั่งใดคะ นี่ อันนี้เป็นขาเพิ่นที่เหลือ สิเอาไว้ให้กวาง เอ้ย บ่แม่นให้กวาง เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน สิเอาไว้ให้อันทาก <laughs> สิโยนให้ทากเพิ่นกิน นี่เห็ดที่เฮาได้มื้อนี้เนาะ ก็สวยก็หยังคือเก่าจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ด้วยค่ะ ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM ก็ Enjoy Lifestyle in Denmark ขอบคุณมากจากใจจริงจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เฮงเฮงรวยรวยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ พุ้นนะ มีแต่ดอกงามๆ เด้อ พุ้นนะ